สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้หัวข้อ คือจงสงบและฟังซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าของพวกท่านตรัสว่า จงชูใจจงชูใจประชากรของเรา จงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจ และจงบอกเมืองนั้นว่าความลำบากของเธอสิ้นสุดลงแล้วและบาปของเธอได้รับการอภัยแล้ว และเธอได้รับโทษจากพระหัตถ์ของพระยาเวห์เป็นสองเท่าของความผิดของเธอแล้ว เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมมรรคาของพระยาเวห์ในถิ่นทุรกันดาร จงทำทางหลวงในที่ราบแห้งแล้งให้ตรงสำหรับพระเจ้าของเรา หุบเขาทุกแห่งจะถูกถมสูงขึ้น ภูเขาและเนินเขาทุกลูกจะปรับให้ต่ำลง ที่ลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำให้เสมอ และที่สูงสูงต่ำต่ำจะให้ราบเรียบ และพระสิริของพระยาเวห์จะปรากฏ แล้วมนุษย์ทุกคนจะมองเห็นด้วยกันเพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว วันนี้ผู้เขียน Devotion ก็คือท่านอาจารย์ธัญพรอาจารย์เหมียว พี่น้องครับในข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ผมจะอัญเชิญมาท่ามกลางเราอีกครั้งหนึ่ง จงชูใจประชากรของเราจงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจและจงบอกเมืองนั้นว่าความลำบากของเธอสิ้นสุดลงแล้วและบาปของเธอได้รับการอภัยแล้วนี่คือข้อหลักของพระธรรมตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าทำให้เราเข้าใจ ว่าเราจะต้องสงบและเราจะต้องฟัง ทุกวันนี้มีเสียงมากมายรอบตัวเรานะครับถ้าเราไม่ตั้งใจฟังเราก็อาจจะไม่ได้ยิน พี่น้องครับคำว่าฟังกับคำว่าได้ยินนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อย ความแตกต่างก็คือว่า หลายหลายคนฟังแต่ไม่ได้ยิน หลายหลายคน listen but not heard heard H E A R D heard นะครับก็แปลว่าได้ยิน ได้ยินก็คือหมายถึงเข้าใจถึงความหมายที่ผู้ที่สื่อสารนั้นต้องการสื่อ พระเจ้าต้องการสื่อบางสิ่งบางอย่างแต่เราอาจจะ ได้แค่ฟังแต่ไม่ได้ยิน พี่น้องครับพระเยซูตรัสว่าใครมีหูจงฟังเถิด มีความหมายว่าเมื่อฟังแล้วต้องได้ยินด้วยได้ยินว่าพระเยซูหมายความว่าอย่างไรพระเยซูมีพระประสงค์อย่างไร พี่น้องครับ โปรดจำไว้ว่าถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง ก็ จะไม่ได้ยิน เช่นเดียวกับอิสราเอลครับซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้านะครับเขา ฟังแต่ไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่เตือนเขา ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าที่เรียกให้เขากลับใจ อิสยาห์นั้นได้บรรยายภาพนี้ในบทที่หนึ่งถึงบทที่สามสิบเก้าเป็นเสียงของพระเจ้าที่ดุดันเข้มงวดและกวดขันเมื่อเราอ่านนะครับสามสิบเก้าบทแรกของพระธรรมอิสยาห์นั้นก็มีแต่คำตำหนิครับคำกล่าวโทษคำที่ค่อนข้างจะรุนแรง พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวพระเจ้าได้ส่งพระสุรเสียงของพระองค์ที่ดุดันมาก เพื่อที่จะให้เรานั้นกลับใจ หลายครั้งพระสุรเสียงนั่นเองก็นำมา ถึงการตีสอนครับ และการตีสอนพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าการตีสอนเพื่อให้เราหลาบจำครับเพื่อให้เรากลับใจเพื่อให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาละทิ้งความบาปมลทินทั้งหลาย ความชั่วร้ายต่างๆที่เราเสพติดมันหรือว่าเราไม่สามารถที่จะหลุดออกไปได้ แต่ด้วยการช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยการเตือน ด้วย ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับชีวิตของเรานั้นจะหลุดออกมาจากการผูกมัดของอำนาจมืดวิญญาณชั่วและความบาปทั้งหลายทั้งปวงครับ พระเจ้า เข้มงวด แต่บทที่สี่สิบเป็นต้นไป ซึ่ง เป็นการพลิกผัน วันนี้เราได้เริ่มต้นบทที่สี่สิบเราเห็นว่าพระเจ้าพลิกผันครับ การพลิกผันของพระเจ้าคือพระเจ้าเปลี่ยนน้ำเสียง จากน้ำเสียงที่ดุเดือดดุดันเข้มงวด พระเจ้า เปิดเผยถึงความยิ่งใหญ่การครอบครองของพระองค์ด้วยน้ำเสียงอีกแบบหนึ่ง ก็คือ เป็นน้ำเสียงที่อ่อนโยนนิ่มนวล เป็นน้ำเสียงที่หนุนจิตชูใจหนุนนำ พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับ การครอบครองของพระเจ้าเหนือทุกชนชาติ เราเห็นความหวังอันรุ่งโรจน์ ตั้งแต่บทที่สี่สิบเป็นต้นไป ในวันนี้นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก็เป็นตอนแรกของพระคัมภีร์ตอนนี้ เราจะเห็นว่าเป็น ข้อความหรือข้อพระธรรมที่เกี่ยวข้องกับเสียงของพระเจ้าที่อ่อนโยน เสียงของพระเจ้าที่อ่อนโยน ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับจงชูใจประชากรของเราจงพูดกับเยรูซาเล็มอย่างเห็นใจ จงบอกกับเมืองนั้นว่าความลำบากของเธอสิ้นสุดลงแล้วบาปของเธอก็ได้รับการอภัยแล้ว พี่น้องครับเป็นเสียงที่อ่อนโยนเป็นเสียงที่มีความรักเป็นเสียงที่เจือปนด้วยความเมตตา ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าประทานคำสัญญาคำปลอบโยนอิสราเอลประชากรของพระเจ้าที่ได้ทนทุกข์เนื่องจากการทอดทิ้งพระเจ้า เขาได้รับการตีสอนครับและการปลอบโยนนี้เหมือนกับแสงสว่างเป็นความหวังที่ปลายอุโมงค์ครับ และให้อิสราเอลนั้นพักสงบและรู้ว่าพระเจ้าทรงเห็นใจเขาพระเจ้ายกโทษให้อภัยความบาปทั้งสิ้นแล้วการตีสอนที่พระเจ้าให้กับเขานั้นก็เพื่อให้เขากลับมาหาพระเจ้าและคืนสู่สภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่งตามที่พระเจ้าวางแผนไว้ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตของเรานั้นพระเจ้าได้ตีสอนเราและพระเจ้าก็ปลอบเรา พระเจ้าก็อ่อนโยนสำแดงความรัก พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่ห้าข้อที่หกบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าละเลยการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าท้อใจ เมื่อพระองค์ทรงตักเตือนเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตรพระองค์ก็เฆี่ยนตีคนนั้น นั่นคือเนื้อหาสาระของตอนแรกนะครับเสียงของพระเจ้าที่อ่อนโยน ตอนที่สองครับ เสียงของผู้เตรียมทางของพระเจ้า เสียงของผู้เตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในข้อที่สามถึงข้อที่ห้า เสียงของผู้หนึ่งที่ร้องในถิ่นทุรกันดารให้เตรียมทางเพื่อรับเสด็จพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง สิ่งที่เป็นอุปสรรคบนเส้นทางนี้จะถูกกำจัดและขจัดออกไปครับและปรับเปลี่ยนให้ดีที่สุดเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาทำหน้าที่คนนั้นครับว่าเป็นผู้ที่เตรียมมันคาหรือเตรียมทางของพระเจ้าให้ตรงไปเตรียมทางหลวงให้กับพระเยซูคริสต์ในเวลานั้นยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้นประกาศในถิ่นทุรกันดารที่แคว้นยูเดียครับจงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว พี่น้องจะเห็นนะครับว่า พระเมสสิยาพระเยซูของเรานั้นมีผู้เตรียมทางและนั่นคือคำพยากรณ์ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้าเสียงเรียก ของผู้เตรียมทางของพระเจ้า พี่น้องครับทุกวันนี้นะครับ พระเจ้ายังคงตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ เราต้องสงบเราต้องฟังเพื่อที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเตือนเราให้เรากลับใจจากบาปเล็กบาปน้อยพี่น้องครับเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้าบาปใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยมีแต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่ทำบาปเล็ก แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าประทานหนทางที่หลีกเลี่ยงได้ เพราะเนื้อหนังของเราทำให้เรารู้สึกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ ฝ่ายวิญญาณของเรานั้นเรารู้ว่าเรามีความหวังและเรามีทางออกของการการทำความบาปไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่ก็ดีบาปเล็กน้อยก็ดีทุกอย่างนั้นมีทางออกโดยฤทธิ์เดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับขอให้วันนี้เสียงตักเตือนให้เรากลับใจจากบาป และจะกลายเป็นเสียงแห่งการปลอบโยนให้ความหวังครับ ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากนานับประการในเวลานี้เศรษฐกิจที่ถดถอยท่ามกลางความลำบากยากเย็นในการดำเนินชีวิต พระเจ้าทรงตรัสด้วยเสียงแห่งความรักครับ แม้ว่าการตีสอนเพราะความรักนั้นพระองค์ยังทรงรักเรา หลายหลายครั้งพระเจ้าเข้มงวด แต่ เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ครับ พระเจ้ารักเราเพราะว่าพระองค์ทรงกอบด้วยความรัก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าได้ถูกถ่ายทอดออกไป ข้าพเจ้าหลายได้เห็นถึงพระลักษณะที่เข้มงวดบริสุทธิ์และ ความรักของพระองค์ควบคู่กันไปเสมอ ขอความรัก ขอความเมตตาของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของข้าพงหลายทุกคน กราบทูลมอบซึ่งกันและกัน ไว้ ในพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทรงถักทอก่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่าในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดู ในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าใจข้าซ่อนไว้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทั้งสิ้นที่ข้าจะไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิดคอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร แต่ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์